สำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์ของ Apple นะครับ อย่างเช่น iPhone นะครับ หลายคนก็อาจจะไม่มีในส่วนของ Apple Watch นะครับ แต่ต้องการใช้ในส่วนของ Smart Watch แล้วก็ Smart Band ของแบรนด์อื่นนะครับ ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นของ Xiaomi นะครับ Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานกับ Apple ได้นะครับ โดยใช้ผ่านแอป ตัวนี้นะครับ Tommy Health นะครับ เพื่อนๆสามารถค้นหาได้ใน App Store นะครับ แล้วก็ติดตั้งได้ตามปกติ ใช้งานปกติการแจ้งเตือน การใช้คำสั่งต่างๆ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่มีงบเพียงพอที่จะซื้อในส่วนของตัว Apple Watch แต่ว่าก็แนะนำให้ใช้กับ Apple Watch โดยตรงนะครับ แต่ว่าหากใครต้องการฟังก์ชันอื่นใน Smart Band Smart Watch ของแบรนด์อื่นก็ลองดูนะครับ ใช้งานได้นะครับหากเราไม่เปิดตัวกล้องนะครับ อย่างเช่นในส่วนของฟังก์ชันกล้องถ่ายรูปที่เป็นสวิตช์ชัตเตอร์นะครับ เราได้เป็นแค่การเพิ่มเสียงนะครับ แต่หากเราเปิดกล้อง iPhone นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ เป็นชัตเตอร์ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสังเกตกล้อง iPhone กระพริบนะครับ มีการถ่ายนะครับ ดังนั้นตัว Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro นะครับ ก็สามารถควบคุมเป็นสวิตช์กล้องของ iPhone ได้ แล้วก็การแจ้งเตือนต่างๆ ก็ถือว่าโอเคตอบโจทย์นะครับ ก็มาบอกกล่าวสำหรับคนที่กำลังสนใจซื้อ Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro เพื่อมาใช้กับ iPhone ที่ตัวเองใช้อยู่นะครับ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ